ดิฉันอดีตนายกฐิตาภาสุเดชมากค่ะ ในการนี้นะคะเพื่อไม่ให้เสีย
โรงพยาบาลเทิงก่อตั้งในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และเปิดให้บริการอย่างเป็น
สองสองสาม หนึ่งหกสองหก เป็นโครงการเพื่อบริจาคเครื่องมือแพทย์ เครื่องกระตุกหัวใจ และเครื่องผลิตออกซิเจน รวมถึงชุด พี พี อี และ supply อื่นๆ ให้กับโรงพยาบาล สี่แห่ง คือโรงพยาบาลศรีนคร โรงพยาบาลแม่สาย โรงพยาบาลหนองม่วง และโรงพยาบาลเทิง ณ ที่นี้นะครับ ด้วยความร่วมมือจาก สิบหก สโมสรที่ได้ร่วมกันนะครับ โรตารี่ในภาค สามสามหกศูนย์ โรตารี่สากล โดยได้รับการสนับสนุนจากคู่มิตรต่างประเทศคือสโมสร ไซตามะ เคยากิ จากประเทศญี่ปุ่น ภาค สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ โรตารี่สากล ทั้งในวันนี้ในการจัดมอบนะครับ ให้โรงพยาบาลเทิง ดั่งคำขวัญปีบริหารคือ
คณะนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเทิงนะครับ ต้องต้องบอกว่า ซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับในทีมนะครับที่เขาเรียกว่าเสียสละนะครับและก็ช่วยกันนะครับ ซึ่งผมรู้ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ได้มาเนี่ยต้องใช้ความบากบั่นพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้ง่ายๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เราได้รับความอนุเคราะห์หลายๆอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่นี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมได้เตียงวันก่อนนี้ได้เตียงสองสองตัวนะครับ เตียงที่เป็นเตียงไฮดรอลิกสามารถยกขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้นำมาใช้ประโยชน์ได้มากนะครับ และวันนี้นะครับเราได้รับเครื่องถ้าเป็นภาษาหมอเขาเรียกเครื่อง defib นะครับ เครื่องกระตุกหัวใจนะครับคำว่าเครื่องกระตุกหัวใจไม่ใช่ว่าเอาไปกระตุกหัวใจอย่างในหนังอย่างเดียวนะครับ ที่อยู่ในชายขอบหรือคนที่ไม่มีชื่อแล้วก็อยู่ประมาณสักหนึ่งหมื่นคนที่ดูรับดูแลตรงนี้นะครับ เรามีหมอทั้งหมดอยู่ สิบเอ็ด คน แต่เป็นหมอที่เป็นหมอจบใหม่และเป็นหมอปีหนึ่งปีสองปีสาม
มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้อง บอกกับทุกท่านว่า อำเภอเทิงนะครับ เป็นอำเภอที่อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดพอสมควรนะครับ หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลนะครับ แล้วก็ เรามี สิบตำบลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนสปป.ลาวนะครับ เรามีพี่น้องประชากรเยอะ นะครับ มากเป็นลำดับต้นๆนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ชนเผ่าเรามีคนที่หลากหลายทางชาติพันธุ์ มีทั้งคนที่ มีฐานะ มีความลำบากนะครับ แล้วก็มีความจำเป็น
สโมสรโรตารี่เชียงรายเหนือ มีความรู้สึกยินดีและปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งนะคะ